เริ่มแต่อนุบาลเนี่ยนะลองดู
ครับอืมจนถึงป .หก นี่ได้ประมาณคนละเท่าไหร่อ่ะ
นี่นะป .หก เนี่ยฮะ
สูงสุดอ่ะ
เนี่ยนะสูงสุดสี่หมื่นแปดครับเนี่ย
โอ้สี่หมื่นแปดเลยเหรอครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
นอกจากวันไหนเขา
อืม
ไม่มีตังก็อาจจะอยู่บ้าง
ครับเป็นการแบ่งเบาภาระให้ผู้ปกครองก่อนขึ้นมได้ดีเลยนะ
ครับครับอย่างเงี้ยเอาเป็นเงินก้อนเนี้ย
ครับอืม
สามหมื่นหมื่นแปดสามหมื่น อันที่น้อยๆนี่คือเพิ่งย้ายมาปีเดียว
ครับอ๋อครับ
สองสามพันนั่นนะ
วันนี้มาทำอะไรกันคะ
เด็กหมูจอดขวางทางให้ ใช้ไม้ก็มี หรือยืมก็ได้เนาะ
สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุทัยธานีนะคะ ทุกเดือน
ครับนี่ ครับ
เล่มเล่มชมพู
อ๋อวันนี้จบแล้วเหรอครับเนี่ย อืม
ไม่ต้องพับข้างหลังนะ เรียกชื่ออาจิตรพรมาก่อนเลยค่ะ เพราะใช้เวลานับนาน
อืม จีรพรนี่ได้เท่าไหร่ครับสี่หมื่นกว่าเหรอครับ
ใช่ค่ะ
สี่หมื่นแปดครับ
สี่หมื่นแปดนะครับอืม
นี่ขนาดช่วงปห้าปหกไม่ค่อยได้ฝากนะคะ อ่าแม่
ครับ
จิราพรอ่ะแม่แกะก่อนเลยค่ะ
นับลองนับสี่สิบแปดใบ
แกะเลยต้องนับก่อน
เดี๋ยวเผื่อพลาดเดี๋ยว
สองพันกองละสิบ
อืม
แม่นับอีกทีแม่นับอีกทีไม่ไว้ใจอิง
อ๋อตังเป็นกำเลยนะลูกเนาะ
ใหญ่กว่าแม่นะเนี่ย
โอเค
สี่สิบแปด อันนี้เท่าไหร่ครับสี่หมื่นแปด
จ้ะ ดีใจด้วยนะคะ อ่าแม่เซ็นชื่อตรงนี้
โหได้เยอะเลยครับคุณแม่
จ้า
เท่าไหร่ครับยอดเท่าไหร่
เพราะว่าไม่เคยเอาของลูกไปใช้ค่ะ
เออ เอา
สวัสดีค่ะจัสมินหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย ยี่สิบสามบาท อ่ะพ่อแม่รับเลยค่ะ
อืม
แกะเลย น้ำทิพย์แม่มายัง
ครบไหมครับ
พัน
อืม
อ่า
ครับวันนี้ได้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าแล้วอันนู้น สองหมื่นหกพันสองร้อยเก้า
ครับ
หกพัน
สองหมื่นหกพัน สองร้อยเก้าสิบ
ครับอืมช่วยแบ่งเบาภาระไปได้เยอะ
เนี่ย
ในการที่จะขึ้นมัธยมเนาะ
ครับ
ครับอืมโรงเรียนทำอย่างนี้เป็นไงโครงการดีไหม
ก็ก็จะอยากให้ทำโครงการนี้ตลอดไปครับ
ครับอืมถ้ามีลูกมีหลานก็อยากจะให้มาเรียนโรงเรียนนี้อีก
ได้ครับ
นะเพื่อที่จะได้รู้จักการเก็บออมด้วยแล้วก็
ครับรู้จักการเก็บออมและรู้จักการใช้จ่าย
ครับอืม
ความประหยัด
ครับ เขายังชั่วหน่อยไหมช่วยแบ่งเบาได้เยอะไหม
ลูกๆเป็นยังไงบ้างคะผู้ปกครอง รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีค่ะ จะได้มีเงินทุนค่ะ เอาไปไว้ทำให้ไอค่าใช้จ่ายของเด็กๆค่ะ ซื้อชุดซื้อรองเท้าค่ะ ซื้ออุปกรณ์การเรียนเพราะว่า
อืม
พ่อแม่ก็ยากจนค่ะ จะได้มีเงินตรงนี้ไปเสริมไว้นะคะ
อืม อืม
ช่วยได้เยอะเลยไหมคะ
ช่วยได้ช่วยได้เยอะค่ะ ช่วยได้หลายมากเลย เพราะว่าน้องก็เก็บมาตั้งแต่ อยู่นี่แปดปีแล้วค่ะฝากทุกวันค่ะ
อืม ครับ โรงเรียนทำโครงการเนี้ยอ่าที่เก็บออมเนี่ย รอบนี้หนูได้กี่บาท
หมื่นหนึ่งร้อยเก้าห้า
ครับโอ้ที่บ้านเป็นยากจนด้วยป่ะ ครับอืมแล้วเงินตัวนี้ยายอยู่กับใครหนูอยู่กับใคร
อยู่กับย่า
ครับอืมแล้วแล้วเงินตัวนี้หนูจะเอาไปใช้อะไร
เรียนต่อครับ
อ๋อเอาไว้เป็นทุนการศึกษาใช่ไหม
ครับ
อันนี้เป็นไงบ้างลูก
โครงการนี้ก็ดีครับ ให้เด็กทุกคนรู้จักเก็บออมครับ และพอจบชั้นประถมศึกษาป
อืม
.หก ไปก็จะได้มีทุนไปศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครับ
อืมผู้ปกครองมาทำอะไรครับ
มารับทุนศึกษาของลูกค่ะ
อืมครับ ตอนนี้ได้เท่าไหร่ที่มารับเนี่ย
สี่หมื่นแปดกว่าค่ะ
ครับอ๋อครับแล้วแล้วเงินตัวนี้จะเอาไปใช้ทำอะไร
ไปเป็นทุนการศึกษาให้ลูกเรียนต่อมหนึ่งค่ะ
ครับอืม
แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะฝากไว้ให้ลูกเรียนต่อไปค่ะ
อ่า
โอ้ อันนี้คือน้องๆม หก เอ้ยป หก กันหมดเลยใช่ไหมลูก
ค่ะ
ค่ะ แต่ละคนนี่ได้กันกันคนละเท่าไหร่คะเนี่ย
หนูได้สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้าบาท
ว้าว
ได้หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบสามบาทค่ะ
ค่ะ
หนูได้สามพันเจ็ดร้อยสิบสองบาท
ตัวเล็กเท่าไหร่
ได้สามพัน สามร้อย
โอ้โห เป็นไง เป็นไงบ้าง พอจบป หก ปุ๊บมีเงินก้อนแรกเป็นของตัวเองรู้สึกไงกันบ้างคะ
ดีใจ
ดีใจค่ะ จะได้ช่วยลดภาระพ่อแม่ได้ค่ะ
อืม